สวัสดีค่ะวันนี้นะคะลูกค้ากลับมาพบกับแหม่มอีกแล้วนะคะลูกค้าวันนี้นะคะลูกค้าแหม่มมีรถมานำเสนอนะใครอยากได้รถคันนี้นะคะเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันเลยนะคะก่อนที่จะไปรับชมนะคะลูกค้าช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แหม่มด้วยนะคะและฝากช่องทางการติดต่อเบอร์แหม่มไว้เลยนะคะจะเป็นเบอร์ 0804030163 ค่ะเบอร์นี้ add ไลน์เป็นเบอร์โทรได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเป็นรถที่ขายดีอีกแล้วนะคะติด top five ของเพชรยนต์นะคะนั่นคือ Toyota Altis ค่ะเป็นเครื่อง 1.6 eCNG นะคะเป็น CNG จากโรงงานเลยนะคะปี 2010 นะคะเป็นเกียร์ออโต้ราคาอยู่ที่ 225,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะลูกค้าเขาเรียกว่ากระจังหน้าของเขาจะเป็นเขาเรียกว่าโฉมหน้าแบนนะคะลูกค้ามาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมของเขาเลยนะคะในส่วนของทะเบียนรถเป็นอุทัยธานีเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้นะคะลูกค้าเป็นป้ายกรุงเทพมหานครนะคะในส่วนของไฟค่ะไฟคันนี้นะคะไม่มีรอยขีดข่วนค่ะเป็นรถเดิมๆโครงสร้างเดิมๆทั้งคันนะคะไม่มีรอยร้าวหรือแตกหักนะคะลูกค้าและได้ในส่วนของไฟตัดหมอกมาด้วยนะคะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะรายได้คันนี้ 10,000 บาทซื้อคนเดียวจบเลยนะคะสำหรับ Altis คันนี้จะประหยัดน้ำมันด้วยนะคะเพราะเรามี2ระบบติดแก๊สนะคะแล้วก็ในส่วนของ LPG CNG จากโรงงานนะคะในส่วนของยางค่ะยางคันนี้นี่เลยมาให้ดูนะคะลูกค้าในส่วนของ Bridgestone นะคะดอกยางเต็มๆเลยนะคะในส่วนของซุ้มล้อนะคะเป็นรถยนต์เดิมๆโครงสร้างเดิมๆ body เดิมๆทั้งคันจากโรงงานนะคะเป็นสีบรอนซ์เงินสีสวยด้วยนะคะ กระจกคันนี้มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะกันสาดเรามีมาให้พร้อมเลยนะคะลูกค้าสำหรับรถคันนี้นะคะติดให้เพิ่มทั้ง4ด้านนะคะติดสเกิร์ตมาให้เรียบร้อยแล้วรอบคันนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะลูกค้าใครได้ไปถือว่าคุ้มนะคะที่จับจะเป็นโครเมียมนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะเป็นสีที่ขายดีนะคะลูกค้า ในส่วนของไฟท้ายนะคะลูกค้านี่เลยนะคะเป็นไฟนะคะเขาเรียกอะไรไฟนะคะตากลม LED นะคะและยังไม่พอค่ะคันนี้ยังได้เซ็นเซอร์มาให้อีก2จุดนะคะ Toyota Altis นี่เดี๋ยวมาให้ดูซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ติดสปอยเลอร์มาให้เรียบร้อยสเกิร์ตรอบคันนะคะในส่วนของการเติมน้ำมันค่ะเกินเติมในส่วนแก๊สโซฮอล์9195นะคะ รถคันนี้สวยจริงๆนะคะลูกค้าสำหรับใครที่อยากได้นะคะ รถคันนี้ราคาอยู่ที่ 225,000 บาทเท่านั้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนิดนึงนะคะในส่วนนี่สเกิร์ตก็ติดสปอยเลอร์ก็มีนะคะสำหรับรถคันนี้ให้ดูในส่วนของกันสาดมีให้หมด4มุมเลยนะคะ4บานเนาะเรามาดูกันต่อนะคะที่จับฝั่งนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะรายละเอียดรอบรถตัวรถสวยทั้งคันนะคะใครที่กำลังมองหานะคะรถผ่อนประมาณ 4,000 นะคะแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะประหยัดน้ำมันด้วยนะคะสำหรับรอบๆตัวรถสวยขนาดนี้แล้วนะคะลูกค้าเดี๋ยวขออนุญาตเลยไปดูภายในรถค่ะคันนี้เป็น CNG จากโรงงานนะคะลูกค้าปลอดภัยแน่นอนนะคะลูกค้าขออนุญาตนะคะพาเข้าไปดูในส่วนของภายในรถค่ะ ภายในรถคันนี้ค่ะจะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะเป็นสีดำตัดกับสีครีมเลยนะคะเป็นรถเดิมๆนะคะลูกค้าโครงสร้างเดิมๆ body เดิมๆทั้งคันจากโรงงานนะคะในส่วนของเบาะค่ะจะได้เป็นเบาะหนังสีเบจหรือสีครีมนั่นเองนะคะลูกค้าโครงสร้างของเขานี่ให้ดูในส่วนของน็อตทุกตัวนี่ไม่ขยับเลยนะคะรถสวยทั้งคันแน่นอนนะคะลูกค้าในส่วนของเกียร์ค่ะคันนี้ค่ะจะเป็นเกียร์ออโต้นะคะแอร์ยังเป็นแอร์อนาล็อกอยู่นะคะคันนี้เนาะฟังสบายๆด้วยวิทยุนะคะลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะคอนโซลจะเป็นคอนโซลสีดำนะคะภายในค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะคะลูกค้านี่ให้ดูนะลูกค้าว่ารถสวยขนาดนี้นะคะเบาะเป็นเบาะหนังนะคะสีครีมด้วยนะคะขออนุญาตให้ดูนิดนึงนะคะมีที่วางแก้วให้ด้วย2ใบนะคะเป็นเกียร์ออโต้นะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะนี่ให้ดูในส่วนของนะคะที่ใส่นามบัตรนะคะเป็นรถสวยๆรถเดิมๆโครงสร้างเดิมๆทั้งคันจากโรงงานแน่นอนนะคะไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะสำหรับรถคันนี้สวยทั้งคันจริงๆนะคะเดี๋ยวเราให้ดูกันต่อนิดนึงนะคะลูกค้าในส่วนของห้องผู้โดยสารค่ะ เรามาดูกันต่อเลยนะคะลูกค้าในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะคันนี้จะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะลูกค้าเป็นสีดำตัดกับสีครีมเลยนะคะเป็นรถเดิมๆโครงสร้างเดิมๆ body เดิมๆทั้งคันจากโรงงานนะคะลูกค้าผ้ายางมีให้รองด้วย4ผืนนะคะลูกค้าสำหรับรถคันนี้นะคะซูมให้ดูใกล้ๆนิดนึงนะคะน็อตทุกตัวนี้ไม่ขยับเลยนะคะรถสวยทั้งคันแน่นอนนะคะลูกค้าสำหรับรถคันนี้ราคาอยู่ที่ 225,000 บาทค่ะลูกค้าเป็นอย่างไรกันบ้างคะภายในภายนอกสวยขนาดนี้เนาะขออนุญาตไปดูเลยพาไปดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระค่ะ สำหรับที่เก็บสัมภาระนะคะเดี๋ยวให้ดูตรงนี้นิดนึงน็อตทุกตัวนี่ไม่ขยับนะคะลูกค้าเป็นรถเดิมๆโครงสร้างเดิมๆ body เดิมๆทั้งคันไม่ว่าจะเป็นรอยอาร์ตนะคะลูกค้ายังอยู่ครบเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะภายในของเขาค่ะนี่นะคะติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะคะในส่วนของแก๊ส CNG คันนี้นะคะลูกค้าปลอดภัยแน่นอนนะคะขับไปไม่ต้องกลัวนะคะลูกค้าว่ามันจะระเบิดนะคะไม่มีแน่นอนค่ะได้มาตรฐานค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะรถสวยๆคัดทุกคันนะคะต้องเลือกรถเพชรยนต์นะคะขออนุญาตไปดูในส่วนของห้องเครื่องค่ะวางโทรศัพท์สักครู่นะคะ เรามาดูกันเลยนะคะลูกค้าในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะเครื่องยนต์คันนี้นะคะเดี๋ยวสังเกตให้ดูนิดนึงนะคะเป็นรถยนต์เดิมๆเครื่องยนต์เดิมๆ body เดิมๆจากโรงงานทั้งคันนะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะลูกค้านี่เดี๋ยวให้ดูนะคะรถคันนี้นะคะไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะน็อตทุกตัวนี่ไม่ขยับเลยนะคะลูกค้าถ่ายน้ำมันเครื่องเราถ่ายน้ำมันเครื่องให้อยู่แล้วนะคะในส่วนของน้ำมันเครื่องนะคะ warranty ในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ ทั้งหมดนะคะ30 วันนะคะในส่วนของแผ่นกันความร้อนนะคะมีให้ครบเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะมอก.ยังอยู่ครบเลยไม่ว่าจะเป็นรอยอาร์ตเม็ดอาร์ตยังอยู่ครบนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะใครที่สนใจนะคะลูกค้าสามารถติดต่อแหม่มมาได้เลยนะคะเบอร์แหม่มนะคะจะเป็นเบอร์ 0804030163 ค่ะ เบอร์นี้ add ไลน์เป็นเบอร์โทรได้เลยนะคะ ลูกค้าติดต่อแหม่มได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ พนักงานบริษัทข้าราชการนะคะ 1 บัตรประชาชนค่ะ 2 ทะเบียนบ้านค่ะ 3 สลิปเงินเดือน 3 เดือนและ 4 statement ย้อนหลัง 6 เดือนค่ะ ก็สามารถซื้อรถคันนี้ได้แล้วนะคะสำหรับนะคะ Toyota Altis ค่ะ เป็นเครื่อง 1.6 e CNG ราคาอยู่ที่ 225,000 บาทเท่านั้นนะคะ รายได้ 10,000 บาทซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ ใครที่อยากได้รถคันนี้นะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะ แนะนำเป็นคันนี้ได้เลยนะคะสำหรับนะคะวันนี้นะคะลูกค้า แหม่มต้องนะคะ ขออนุญาตอ่ะลืมไปเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็ออกรถคันนี้ได้นะคะ เพียงคุณนะคะมีเอกสารนะคะ อาชีพชัดเจนนะคะ อาชีพค้าขายธุรกิจส่วนตัวนะคะ ซื้อรถคันนี้ได้เลยนะคะ และเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ เพียงคุณมีบัตรประชาชนทะเบียนบ้านค่ะ statement หลัง 6 เดือนนะคะ และในส่วนของนะคะลูกค้าสัญญาเช่าค่ะ ทะเบียนจดพาณิชย์ถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะคะ ผ่อนนานสูงสุดถึง 6 ปีหรือ 72 งวดเท่านั้นนะคะ รถสวยๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ติดต่อแหม่มมาได้เลยนะคะสำหรับ Toyota Altis เครื่อง 1.6 e CNG โรงงานคันนี้ราคาอยู่ที่ 225,000 บาทเท่านั้นนะคะ ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ลูกค้าเป็นปี 2010 เกียร์ออโต้นะคะ และฝากช่องทางการติดต่อแหม่มอีกครั้งหนึ่งเลยนะคะ จะเป็นเบอร์ 0804030163 ค่ะ เบอร์นี้ add ไลน์เป็นเบอร์โทรได้เลยนะคะ เข้ามาหาแหม่มได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ สามารถ test ได้ทุกคันค่ะ ตั้งแต่8โมงครึ่งถึง5โมงเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะแหม่มต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ และพบกับแหม่มในคลิปถัดไปได้นะคะ ว่าแหม่มจะนำเสนอรถรุ่นไหนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ